กมาเขียนนี่มาเขียนเจ็ดไม่ได้เขียนหนึ่ง
เหรอ ถูกเปล่า
สี่สามหนึ่งเจ็ด
อืมข้อต่อไป
สี่สามหนึ่งเจ็ด
สี่สามหนึ่งเจ็ด
สี่สามหนึ่งเจ็ดบวก
สามสองห้าแปด
สามสองห้าแปด
สามสองห้าแปดเท่ากับเจ็ดห้าเจ็ดห้า
หกหนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งบวก
หกหกแปดสาม
หกหกแปดสามเท่ากับเจ็ดเก้าห้าสี่
หก สามหนึ่งเก้าเก้า
สามหนึ่งเก้าเก้า
สามหนึ่งเก้าเก้าบวก
ดูก่อนนะ ห้าสี่หกเจ็ด
ห้าสี่หกเจ็ดเท่ากับ แปดหกหกหก
หก สามห้าเก้าหก
สามห้าเก้าหกบวก
สี่สองห้าสี่
สี่สองห้าสี่ เท่ากับเจ็ดแปดห้าศูนย์
หกสามแปดเจ็ดหก
สามแปดเจ็ด หกบวก
ห้าสี่หกแปด
ห้าสี่หกแปดเท่ากับ
ผิดอีก
เก้าสามสี่สี่
หก
ข้อสุดท้ายผิดอีกรู้เลย
อ้าวทำไมอ่ะ
หมื่นไง
ทำไมหลักหมื่นหนักกระทดขึ้นไปสิ ฟูจิหลักร้อยอ่ะหลักไอ้หลักพันอ่ะถ้าเกินพันหนึ่งขึ้นไปก็ต้องทดหนึ่งเป็นหมื่น
ใช่ฟูจิมันง่ายนะ อ่าบอกเลยดีกว่า
อ่าอ่าอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ไขใหม่เดี๋ยวแก้ไขใหม่
เจ็ดสาม เจ็ดสามศูนย์แปด
เจ็ดสามศูนย์แปด บวก
สี่สองหกสาม
สี่สองหกสามเท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
กว่าจะถูกได้
หนึ่งหมื่น เนี่ยเท่าไหร่นะหนึ่งหมื่นอะไรนะ
พอจะถูก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ผิด
เอ็ดอ่าอ่าห้า
ผิด มาตอบหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ก็เจ็ดสิบเอ็ดก็ถูกอ่ะ
ห้าเราตอบห้า
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดก็ถูก
ถูก
อ่ะหก
อ่ะ ฟังไม่ชัดเองหรือยังนะ
นี่ทำทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วก็ถูกข้างล่าง
เก้าเต็มสิบ
เออ
เก้าเต็มสิบ
อ้าวข้อต่อไปข้อต่อไป
เอามา ดูเดี๋ยวว่าเรามาเดินเท่าไหร่ดู